สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมนะครับ Thi wiset นะครับผม Thi wiset รับเช่าพระนะครับท่านใดมีพระเครื่องของเก่าที่บ้านนะครับ ก็ต้องการจะปล่อยให้เช่าก็ส่งรูปมาตาม ID Line ที่ให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมพระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า แต่อันเนี้ยออกวัดหัวหาดนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีความนิยมนะครับสนนราคาก็หลักแสนนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับ ครับผม สำหรับหลวงปู่ศุขออกวัดหัวหาดนะครับจะมีด้วยกัน หลายพิมพ์นะครับผมหลายพิมพ์ แต่วันนี้ผมจะนำพิมพ์นี้มาให้ชมนะครับเพราะว่าพิมพ์นี้ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงแล้วนะครับผม ก็เป็นอันว่าถ้าสวยๆเนี่ยก็ต้องมี 200,000 ขึ้นไปนะครับผม 200,000 ขึ้นไปผมยินดีรับเช่านะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ องค์นี้เป็นพระใช้มานะครับเป็นพระใช้มาผิวก็จะเปิดดูง่ายเพราะว่า เราจะพิจารณาจากโลหะได้เลยนะครับผมองค์เนี้ยโลหะท่านเก่านะครับผม ก่อนอื่น เวลาดูพระหลวงปู่ศุขนะครับ ให้ดูพิมพ์ทรงก่อน ซึ่งพิมพ์ทรงถามว่าดูยังไงนะครับผมพิมพ์ทรงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้า ทุกท่านหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าที่ยังไม่เคย ได้พระหลวงปู่ศุขเนี่ย ก็แนะนำให้เปิด เว็บไซต์นะครับเปิดเว็บไซต์ดูพิมพ์ก่อน นะครับผมเลือกเว็บที่เชื่อถือได้นะครับผมดูพิมพ์ทรงก่อนขั้นแรกเลยพิมพ์ทรงต้องเหมือนนะครับผม หลังจากนั้นพอเราพิมพ์ทรงเหมือนแล้วสมมติพิมพ์นี้นะสมมติพิมพ์นี้พิมพ์ทรงเหมือนแล้ว ให้มาสังเกตความคมชัดของพิมพ์ ซึ่งพระหล่อ นะครับหลวงปู่ศุขเนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ย หล่อ จะมีความคมชัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนให้ดู ดูจากด้านบนก่อนนะครับผม เห็นไหมครับ ความคมขอบสันคมอันนี้ใช้มานะครับช่วงบนก็เลยแบบ เหมือนสนิมตะกัวนะครับสนิมกินไปบ้าง ของนี้รัศมีก็เลยขาดความคมไปหน่อยนะครับผมซึ่งผมได้มาแบบนี้นะครับก็พยายามจะให้ดูแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นพระสวยๆตรงนี้เส้นรัศมีเนี่ยจะคมนะครับผม ให้ดูอกเห็นไหมครับอกเนี่ยขนาดว่าใช้แล้วสึกแล้วเห็นไหมครับเส้นคมอยู่เลยเห็นไหมครับ จริงๆพระพวกนี้ต้องมีความคมชัด มากๆนะครับมากๆเพราะว่าเป็นพระ ที่เขาเทหล่อโบราณ นะครับผมใช้เทเอานะครับ ก็คือจะเป็นพระหน้าเดียวนะครับผม ในการเทหน้าเดียว เดี๋ยวผมจะบอกให้อีกที เดี๋ยวแป๊บหนึ่งละกันเนาะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนดูบัวนะครับบัวคมมากเห็นไหมครับเป็นสัตว์พอถ่ายรูปมาแล้วเห็นไหมสามเหลี่ยมคมชัด นะครับผมข้างล่างนี่ขนาดใช้สึกไปเยอะแล้วเนาะยังมีความคมอยู่เลย ส่วนด้านหลังนะครับผมด้านหลังเนี่ย พระหลวงปู่ศุขที่เป็นเนื้อตะกั่ว ที่เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นการเทหน้าเดียวเป็นการเทตะกั่วลงบล็อกแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ย ก็จะมีความเรียบบ้างไม่เรียบบ้างแล้วแต่นะครับแล้วแต่บางองค์มีจานบางองค์ไม่มีจานก็ไม่เป็นไรนะครับผมส่วนองค์นี้มีจานนะครับรอยวนๆเนี่ยนี่คือจานหลวงปู่ศุขนะครับผมอย่างนี้จานเดิมดูง่ายเพราะว่าสนิมไขครอบคลุมหมดแล้วนะครับผม อย่างพิมพ์พวกนี้ส่วนใหญ่เราจะต้องจำหน้านะครับจำพิมพ์นะครับผม เพราะว่าด้านหลังมันไม่ค่อยมีอะไรให้เราจำเนาะด้านหลังเนี่ยเขาดูประกอบก็คือดูโลหะความเก่านะครับผมดูรอยจานว่ารอยจานเก่าไหมใช่ไหมครับผม เดี๋ยวเราให้ดูด้านข้างบ้าง ด้านข้างด้านนี้เดี๋ยวนะด้านนี้จะไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านที่มันชัดๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ เป็นด้านหน้าด้านนี้เป็นด้านหลังนะครับผม ตอนนี้ อย่างที่ผมบอกพระท่านเนี่ยเท หน้าเดียว มีบล็อกหน้าเดียวมีบล็อกด้านเดียวนะครับผมไม่ได้มีไม่บล็อกหลังไม่มีประกบ พอเทบล็อกหน้าเดียวเนี่ยเขาบอกว่าพระหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านเทเป็นแผง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าก็คือความบอกเล่าของคนรุ่นเก่าๆเขาบอกอย่างนั้นเพราะนั้นพอเทแล้วเนี่ยเทหน้าเดียวเสร็จปุ๊บ ขอบเนี่ย ก็จะต้องมีรอยการตัด นะครับผมซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช้มีดนะครับ แต่ว่าเลื่อยไม่ใช่แน่เพราะไม่มีรอยเลื่อย รอยตัดเนี่ยน่าจะเกิดจากของมีคมนะครับเนี่ยอย่างเห็นไหมช่วงนี้เห็นไหมครับช่วงนี้นะเดี๋ยวขยนให้ดูก่อน ช่วงนี้ดูคล้ายๆเรียบๆอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเป็นเดี๋ยวนะ ด้านนี้ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้เห็นอีกด้านพอผ่านใช้มาด้านนี้เห็นชัดนี่ ด้านนี้ด้านหัวแต่ก็เห็นเลยครับมีรอยตัดเห็นไหมครับเนี่ย ไม่ใช่รอย ไม่ใช่รอยตัวตัดของบล็อกเหมือนเหรียญปั๊มปัจจุบันนะครับอันนี้คือรอยตัด เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้จะเห็นยังเห็นอยู่ด้านอื่นที่ผมให้ดูแล้วมันไม่ค่อยเห็นเพราะว่าพระท่านถูกใช้มาเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยเห็นไหม ผมขยายให้ดูเห็นไหมรอยเนี้ย คือเกิดจากการตัด สมัยนั้นเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาตัดเนี่ยเขาใช้แบบมีดตัดเลยหรืออาจจะมีกรรไกรแบบคนโบราณตัดอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ตัดแน่นอนเป็นรอยตัดแน่นอนนะ คืออันนี้สำคัญนะครับข้างต้องเป็นรอยตัดนะครับผม ให้ดูอีกข้างหนึ่งด้านนี้ด้านก้น ก็ยังพอมีให้เห็นบ้างนะครับยังมีพอมีให้เห็นบ้างนะครับผมอย่างองค์เนี้ยพระท่านใช้มาจึง พวกรอยตัดเนี่ยเห็นได้ไม่ครบทั้ง4ด้าน แต่ สามารถพิจารณาได้จากหน้าและหลังเลยเพราะว่า ไขขึ้นเนี่ยไขแท้มันจะเป็นลักษณะเนี้ยครับ อย่างเงี้ยจะดูง่ายนะครับผม นี่คือ ตะกั่วที่ถูกใช้มาก็จะมีไขของตะกั่วนะครับผม องค์นี้ใช้มา ความคมชัดหายไป นะครับผม รอยตัดด้านข้างอาจจะมองได้เห็นไม่เต็มฟอร์มไม่เต็มด้านทั้ง4ด้าน แต่ องค์นี้พิจารณาได้เนื่องจากว่าความเก่านะครับใช้มาเก่า ฉ่ำเนื้อฉ่ำแล้วก็ มีไขขึ้นนะครับผมซึ่งถ้าเป็น พระเก๊ ถึงแม้จะทำสึก ทำเก่าแต่คราบไขไม่เหมือนกันนะครับผม อันเนี้ยท่านต้องลองเปรียบเทียบ องค์ที่เขาคล้ายๆครับคล้ายๆมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเรื่องของพระแท้กับพระเก๊เนี่ยบางทีก็ต้องใช้ประสบการณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีรูป พระแท้ แล้วก็สามารถจะดูความเก่าได้ส่วนหนึ่งนะครับผม การแยกแยะหลวงปู่ศุข ในแต่ละพิมพ์ก็น่าจะ ได้นะครับน่าจะได้แต่อาจจะไม่ทุกองค์แต่อย่างน้อย ถ้าท่าน ศึกษาดูรูปบ่อยๆครับอย่างเช่นองค์นี้อะไรเงี้ยว่าเอ้ยพระเก่า นะครับตะกั่วเก่าๆเขาดูกันยังไงนะครับผม <coughs> พอเราดูหลายๆองค์รวมกันเนี่ยนะครับ มันก็จะชำนาญมากขึ้นนะครับผม หลวงปู่ศุขพิมพ์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมย้ำก็คือความคมชัดของพิมพ์นะครับผมขั้นแรกเลยท่านต้องดูให้พิมพ์เหมือนก่อนนะครับถ้าเป็น พิมพ์นี้ก็ต้องเหมือนแบบนี้อย่างลักษณะนี้นะครับ พิมพ์ถูกความคมชัดมีนะครับผม ข้างเป็นรอยตัดนะครับผม หลังจะมีจานไม่มีจานไม่ใช่ปัญหานั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ถ้ามีครบสูตรตามนี้ ก็มีโอกาสที่จะแท้ละ เกินครึ่งผมว่านะน่าจะเกินครึ่งละ ถ้าสำหรับท่านที่ไม่เป็นเลยนะครับผม รอยตัดนะครับให้ดูรอยตัดอีกทีหนึ่งนี่ จะประมาณนี้ แต่รอยตัดเนี่ย สามารถ ไม่เหมือนกันนิดๆหน่อยๆได้ ซึ่งอย่างที่บอกครับไม่แน่ใจว่าเป็นกรรไกรเป็นมีดหรือเป็นอะไรแต่แน่ๆเลยคือเป็นของมีคมล่ะ ไม่ใช่รอยเลื่อยแน่นอนนะครับผม ครับผม ก็สำหรับหลวงปู่ศุขก็จะประมาณนี้นะครับ พิมพ์ออกวัดหัวหาดนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก่อนจากกันก็รบกวนท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าผมจะนำพระเครื่องมาให้ท่านชมอีกนะครับผม ส่วนท่านใดมีพระเครื่องต้องการให้เช่าก็ส่งรูปมาตาม ID Line ที่ให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ